ลอดนะคะ
อืม ขอบคุณครับอืม
รักชาติจริงๆค่ะภูมิใจมากตรงนี้เขาทำหน้าที่ทหารแบบที่เขาทำหน้าที่เต็มที่แล้วค่ะแต่เขาก็ไม่เคยทิ้งครอบครัว ก็ที่เขาชอบพูดกับหนูก็คือ ชีวิตเพื่อชาติหัวใจเพื่อเธอนะคะ
เออ ครับ
วันนี้เห็นพี่เขายิ้มได้
วันนั้น อืม
อาการดีขึ้นพี่รู้สึกไงบ้างครับ
ดีใจค่ะดีใจ ดีใจที่เขาเข้มแข็งคือที่ที่หนูก็อยากจะไม่ให้เขาเห็นน้ำตาเพราะว่า หนูอยากให้พี่เขาไม่ต้องห่วง
อืม แล้วในอาการที่เขาดีขึ้นเห็นแล้วก็ ก็ก็ ดีใจชื่นใจขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะดีใจมาก ถ้าเขามีรอยยิ้มเขาไม่ต้องห่วงเรื่อง ขามันหายไปก็ไม่ต้องห่วง เพราะว่าเราเป็นทหารหน้าที่ของเรา
นี่คือสิบเอกธีละพล เหยียบทุ่นระเบิด ภรรยาเข้าให้กำลังใจที่โรงพยาบาล ตอนนี้ก็สภาพจิตใจก็ดีขึ้น แล้วก็ เอฟ ซี พี่น้องชาวไทย ก็เข้าเยี่ยมให้กำลังใจนะครับ อันนี้คือผู้ที่เสียสละเพื่อชาติ เพื่อแผ่นดินไทยนะครับ อ่า ควรที่จะยกย่องนะครับ สถานการณ์ไทยกัมพูชาเนี่ย ทหารไทยถ้ารวมๆแล้วนะจำนวนที่ เหยียบทุ่นระเบิดแล้วก็ขาขาดเนี่ยก็หลายนายนะ นะครับ บาดเจ็บอีกจำนวนมาก เหตุการณ์ครั้งนี้ที่เกิดขึ้นนะครับ อ่า ผลมาจาก เขมร ที่วางทุ่นระเบิดนะครับ ทำให้ทหารไทยเนี่ยต้องเสียขา แล้วก็ อ่า การลาดตระเวนนะครับมันก็ชัดเจนนะครับว่ามันเป็นพื้นที่ของประเทศไทย เมื่อก่อนนะครับ อ่า สถานที่บริเวณที่เคยลาดตระเวนเนี่ยมันก็ไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นนะครับ อ่า เป็นประจำนะครับที่ลาดตระเวน ที่เหยียบใหม่ๆเนี่ยนะครับ ก็คือเป็นระเบิดใหม่ที่เขมรเอามาวางนะครับ ได้ข่าวว่าทางประเทศไทยเนี่ยนะครับ ก็ได้นำเข้าอาวุธที่ทันสมัย อ่า เห็นท่านแม่ทัพเนี่ยก็เคยพูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันนะ นะครับ แม่ทัพภาคที่สอง ตอนนี้หลายๆท่านก็มาลุ้นนะครับ ให้กำลังใจ ก็ยังไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอีกนะครับ ก่อนที่ท่านแม่ทัพจะเกษียณ อีกประมาณ สี่สิบเก้า วัน สี่สิบแปด วัน อ่าเรื่องที่จะมีการต่ออายุหรือไม่นะครับคิดว่าน่าจะเป็นไปไม่ได้ อันนี้ตามที่เสพข่าวแล้วก็ฟังข่าวนะ เพราะว่ามันเป็นระบบระเบียบนะครับเกษียณแล้วก็ก็คือเกษียณอันนี้คือตามที่ฟังข่าวในประเทศไทยนะ นะครับ สถานการณ์ไทยกัมพูชาเนี่ย เรื่องจำนวนทหารเขมรที่เสียชีวิตนะครับ ตอนนี้ก็เป็นที่ชัดเจนมากขึ้นนะ อ่านานาประเทศเขาเริ่มประเมิน แม้ ถึงแม้รัฐบาลเขมร หรือไอ้ฮุนเซนฮุนมาเนตเนี่ยจะไม่แจ้งจำนวนผู้ที่เสียชีวิต ที่ชัดเจนไม่เปิดเผย แต่ต่างชาติเขาประเมินว่าไม่ต่ำกว่า สองพัน ขึ้น อันนี้สื่อในเมืองนอกนะที่เขามีการนำเสนอ ส่วนประเทศไทยนี่ตัวเลขมันก็ชัดเจนนะครับไม่มีการปิดบัง ไม่มีการปิดบังไม่มีการ อ่า กลัวเสียหน้านะครับอ่าเดี๋ยวจะถูกมองว่ากองทัพไทยอ่อนแอ มันไม่ได้เหมือนเขมรนะกองทัพไทยเนี่ย คือเสียชีวิตเท่าไหร่ก็แจ้งชัดเจนไปเลยไม่จะต้องไปมีเฟกนุง fake news นะครับอ่า ทหารที่เสียชีวิตนะครับแล้วก็ที่โดน อ่าทุ่นระเบิดนะครับ เห็นเขาบอกว่าส่วนมากก็อยู่ทางอุบลนะครับอ่าทางช่องอานม้ามากกว่า นะครับเพราะว่าเพราะว่าสมรภูมิตรงนั้นนะมันเป็นพื้นที่ที่เขมร มันเข้ามาอยู่นานนะครับแล้วก็ ตั้งรกราก สิ่งปลูกสร้างมันก็สร้างขึ้นมาเองนะครับ มันก็เลยทำให้ทหารไทยเนี่ยก็เสี่ยง เพราะว่ามันก็อยู่เอาง่ายคือนับสิบปีขึ้นยี่สิบปีสามสิบปีอ่ะ เขมรบางคนมันก็ยังคิดว่าเป็นแผ่นดินของมันเลยนะครับในในไอช่องอานม้านะ นะครับ แล้วพอประเทศไทยรื้อถอนนะครับอ่าพวกเขมรก็ร้องตกอกตกใจนะครับหาว่าไทยมาบุก บุกลุกอ่าลุกล้ำดินแดนเขมรยึดเอาดินแดนเขมร อ่า ทั้งๆที่พื้นที่ตรงนั้นมันก็อยู่ในพื้นที่ของประเทศไทย เพียงแต่ว่าประเทศไทยช่วงนั้นไม่ได้เข้มงวดขนาดนี้นะครับ เอาง่ายๆนะครับอ่าอย่างเช่นยกตัวอย่างนะครับอ่าปราสาทตราเมียนทมเนี่ย เมื่อก่อนก็มีรั้วกั้น อันนี้คือตามข้อมูลนะมีรั้วกั้นโดยปกติ อ่ามันมียุคหนึ่งยุครัฐบาลยุคหนึ่งขอไม่เอ่ยถึงเนาะ นะครับก็มีการรื้อถอน ก็คิดว่าความสัมพันธ์สองรัฐบาล รัฐบาลไทยและรัฐบาลกัมพูชาช่วงนั้นก็ถือว่าเป็นมิตรที่ดีต่อกัน นะครับคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาเพื่อเชื่อมความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน จากนั้นมานะครับรั้วที่เคยกั้นไว้มันก็ไม่มี นะครับอ่าเขมรนี่ก็เลยตามเลยนะครับ ก็ได้เข้ามาปราสาทตราเมียนทมแล้วก็เข้ามาไหว้เข้ามาเที่ยว นานๆไปเขมรก็คิดว่าเป็นของเขมรคิดว่าตัวเองมีส่วนร่วม นะครับมันก็เลยทำให้ก่อเกิดปัญหา นะครับ บวกกับ ในประเทศกัมพูชาเนี่ยตำราการเรียนการสอนเขาก็มองว่าเป็นของเขา เขาก็สอนปลูกฝังคนของเขาว่าปราสาทตาเมือนธมปราสาทตาควาย ภูบักเขือ ช่องอานม้านะครับอ่ากาบแถวกาบเชิงสุรินทร์อะไรพวกนี้ก็จะเป็นของเขาเห็นไหมครับปัญหามันก็เลยต้องตามมาในยุคปัจจุบัน นะครับ ถ้านับจากนี้ไปนะครับถ้ายังไม่มีแบ่งกันชัดเจน หรือไม่สร้างรั้วกั้น อ่าหรือกำแพงกั้นนะครับ ถ้าไม่แบ่งปันกันให้มันชัดเจนเนี่ยมันก็จะเกิดปัญหาอีกนะครับ การแบ่งปันให้มันชัดเจนเนี่ยมันไม่ใช่ใช้เวลาแค่วันสองวันนะ สี่ห้าปีขึ้นผมมองนะ พื้นที่ไหนเอายกตัวอย่างนะครับถ้าจะแบ่งปันให้มันชัดเจนตรงช่องอานม้า แบ่งกันยังไงครับให้ลงตัวทั้งสองฝั่งต้องมีคนกลางไหมหรือว่ามีแค่คนมีแค่รัฐบาลกัมพูชาหรือกัมพูชากับไทย ถ้ามีกัมกัมพูชากับไทยยังไงไม่มีคนกลางก็จบ นะครับอ่าเหมือนจะคุยง่ายนะแต่มันไม่ได้ง่ายนะ เพราะเขมรพยายามดึงชาติมหาอำนาจพยายามดึงอ่าประเทศอื่นๆเข้าร่วม อ่าเพื่อที่จะล้อมไทยประนามไทยนะครับ เพราะว่าเขาเคยตัวไงครับเขาเคยชนะ ชนะตั้งแต่เขาพระวิหารมาแล้ว เขมรก็ก็มั่นอกมั่นใจว่าเออยังไง อ่ายังไงก็ต้องได้ยังไงก็ต้องเป็นของเขมร เห็นไหม ตั้งแต่เริ่มต้นมาจนถึงปัจจุบันแต่ก็ยังไม่ได้อย่างที่เขมรคิดนะ เพราะว่าจะมองข้ามกองทัพไทยมองข้าม อ่าศักยภาพทหารไทยไม่ได้ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับอ่าส่งกำลังใจให้ อ่า สิบเอกนะครับธีรพลแล้วก็ครอบครัวนะครับที่ อ่า ตอนนี้ต้องการกำลังใจนะครับท่านไหนที่เข้ามาก็ฝากคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาด้วยนะครับผู้ที่เสียสละนะครับสวัสดีครับสบายดี